อ้าวมาแล้ว <laughs> ลัคนาราศีต่อไปนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ลัคนาราศีต่อไปก็คือชาวลัคนาราศีตุล มาแล้วตุลมีใครตุลบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์หรือเขาเรียกเป็นทางการว่าวีนัสเป็นดาวเจ้าเรือน นะมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์ได้ไปอยู่ร่วมกับดาวอีก 3-4 ดวง นะครับไปอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรอยู่กับดาวเสาร์คู่ศัตรู นะครับนี่แหละครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะผมอธิบายให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ นอกจากไอ้ดาวที่ผมได้เอ่ยถึงเมื่อกี้แล้วก็ยังมีดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสไปตีโกณร่วมธาตุลม คำว่าตีโกณร่วมธาตุลมของชาวลัคนาราศี ตุลนั้น พูดง่ายๆคือการตีโกณก็คือการได้รับการสนับสนุนแหละครับ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่แหละครับให้การสนับสนุนที่ดีในเรื่องของการงานนะครับ แล้วก็พฤหัสกับอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่มันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีแล้วก็ ดาวอีกตั้ง4ดวง5ดวงไปอยู่ในเรือนพันธุไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ที่ได้เป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ศุกร์เป็นเทวีโชคอังคารก็เป็นมหาอุด ที่พูดทั้งหมดเนี่ยเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลน่าจะมีการดีลงาน นะครับ อาจจะเป็นการดีลกันไว้ก่อนแต่ไปเริ่มทำจริงๆก็หลังจากนั้นก็ได้แต่น่าจะมีการดีลงานที่ดีในสัปดาห์หน้านี้แหละพูดง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ประการอีกประการหนึ่งนะครับที่สำคัญของชาวลัคนาราศีตุลนั้นดาวศุกร์ก็คือตัวคุณเองเนี่ยไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวง นั่นก็หมายความว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณเองนั้นจะมีมิตรมีเพื่อนหรือใครที่มารู้จักกันใหม่ๆจากในวงที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้ว อาจจะมารู้จักกันจากงานหรืออาจจะมาพูดคุยรู้จักกันอะไรสักอย่างหนึ่งที่ เข้ามามีบทบาทในชะตาชีวิตของคุณมากขึ้นอาจจะเป็นการดีลงานกันใหม่ๆก็ได้นะครับ อย่ากันนั้นเลยวันจันทร์เป็นวันที่จะอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี มีเรื่องที่ทำให้คุณเองมีความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ทุกข์ใจ หรือบางครั้งอาจจะแปลความหมายได้ว่าคุณเองอาจจะไป คุยกับใครแล้วเขามีไมตรีที่ไม่ค่อยโอเคกลับมานักก็ทำให้เรารู้สึกไม่พึงพอใจก็ได้ในวันจันทร์ วันอังคารนะครับจะมีเรื่องของรายรับรายจ่ายเข้ามาทั้งวันได้เงินมาปุ๊บใช้ออกไปเลยอ้าวเดี๋ยวมีเข้ามาอีกแล้วอะไรอย่างนี้แหละครับ วันพุธเป็นวันที่ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งโดยเฉพาะในเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัว ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนคู่ครองสัมพันธ์อยู่กับดาวศุกร์คู่มิตรก็จริงแต่โคตรแม่งก็ไปอยู่กับเสาร์ด้วยซึ่งอังคารกับเสาร์นั้นทำไมมันเป็นคู่วิบากก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับ พอมาถึง พฤหัสศุกร์ happy ขึ้นสัปดาห์หน้าพฤหัสศุกร์ happy ขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศี ตุลนะครับ แล้วก็จะมาเก๊กซิม <laughs> มาเก๊กซิมอีกวันหนึ่งในช่วงวันเสาร์ วันเสาร์ระวังสุขภาพร่างกายอารมณ์ก็ไม่ดีสุขภาพก็ต้องระวังด้วย ทำอะไรต้องมีสติอย่าผลีผลามเข้าใจไหมในวันเสาร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็ happy ขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีตุลดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่กับดาวคู่มิตรและคู่วิบาก ชาวตุลผมสรุปให้ฟังแบบนี้นะ ชาวตุลที่ยังโสดมีโอกาสจะมีคนมาชอบ นะครับมีโอกาสจะมีคนมาชอบคุณอยากจะมามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณแต่ก็ดูให้ดีนะครับอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่ด้วยก็ได้ สำหรับชาวตุลที่ยังโสดนะส่วนไอ้ตุลที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วระวังจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับรักสามเศร้า รักซ้อน เช่นถ้าคุณมีคู่ซ้อนหรือมีอะไรที่มันซ้อนๆอยู่โคตรแม่งดาวไปขี่กันอยู่ 4-5 ตัวแบบนี้แหละนะครับมันจะมีเรื่องจุกจิกหรือฝ่ายตรงข้ามทำให้เราจุกจิกหงุดหงิดใจบางทีก็อยากจะด่าแรงๆหรือบางทีก็ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันอะไรกันนักหนาทำไมมันหงุดหงิดจุกจิกแบบนี้นี่ก็คือชาวตุล นะเอาเป็นว่าระวังเรื่องรักซ้อนหรือถ้าใครซ้อนอยู่แล้วยิ่งจะต้องระวังเพราะว่าดาวมันเดินขี่ๆกันอยู่ 4-5 ดวงแบบเนี้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ <laughs> อ้าวชาวตุลขอให้โชคดีนะจ๊ะ ถัดจากชาวลัคนาราศีตุลก็มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิก พิจิกดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าใครพิจิกรายงานตัวด่วนนะจ๊ะ พิจิกดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้คุณมีดาวอะไรคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารของคุณไปอยู่กับอะไรไปอยู่กับดาวอีก 3-4 ดวงทั้งศุกร์และเสาร์และก็พุธ นะไปอยู่กับดาวหลายดวงแต่คุณก็ยังมีความโชคดีที่ดาวพฤหัสของคุณนั้น ไปอยู่กับดาวเสาร์อยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์มันเป็นเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศี พิจิก นะครับนั่นหมายความว่า อะไรที่เคยทำให้เราจุกจิกและหงุดหงิดในเรื่องของการงาน น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่เห็นอกเห็นใจสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานได้ดียิ่งขึ้น ก็ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะตอบได้ง่ายๆก็คือว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรไปอยู่ในตำแหน่งพันธุพฤหัสพันธุคือภพที่4พฤหัสไปอยู่ในเรือนที่4ได้ตำแหน่งเป็นอะไรปทุมเกณฑ์ แล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่กันเป็นคู่มิตรนั่นหมายความว่าความขลุกขลักความไม่สบายใจทั้งหลายในเรื่องของการงานน่าจะมีความคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นคุณเองก็น่าจะแฮปปี้กับสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นแล้วคุณเองก็ จะมีความรู้สึก เขาเรียกว่าเหมือนกับมันปล่อยวางความจุกจิกยุ่งยากใจในช่วงที่ผ่านมาได้ดียิ่งขึ้น นะ ดาวการงานไปอยู่กับดาวพฤหัสแต่ก็ไปอยู่ในเรือนของราหูอาทิตย์กับราหูนั่นก็ไม่ค่อยถูกกันก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานลับๆหรืองานอะไรที่มันทำให้เราจุกจิกนิดๆนั่นแหละ ประมาณนี้แหละนี่แหละคือชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์และวันอังคารเป็น2วันที่ดีเป็น2วันที่คุณนั้นแฮปปี้เป็น2วันที่คุณมีความรู้สึกสบายใจ แล้วก็เป็น2วันที่การงานจะดีด้วยฉะนั้นการติดต่อเจรจาต่าอวยอะไรก็ตามในวันจันทร์และอังคารถือว่าดีมากนะครับ วันพุธเป็นวันที่ขลุกขลักอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีมีความขัดแย้งมีความทุกข์ใจ วันพุธนะพอมาพฤหัส เปลี่ยนแปลงดีขึ้นสบายใจขึ้น พฤหัสเป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยของชาวลัคนาราศี พิจิก พอมาวันศุกร์เอาอีกแล้วหงุดหงิดอีกแล้วทีนี้หงุดหงิดเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นำเรื่องจุกจิกใจมาให้วันเสาร์หงุดหงิดในเรื่องความรัก อาทิตย์ก็ชิลๆสบายๆอธิบายความมาถึงตรงนี้ชาวลัคนาพิจิกคงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วอาทิตย์หน้ากูดีไม่ดีวะเนี่ย <laughs> มันก็ดีบ้างสลับไม่ดีบ้างแหละ ใครมันจะดีตลอดแต่ภาพรวมๆผมถือว่าการงานไปในทางที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักนั้นมีเรื่องหงุดหงิดใจจุกจิกใจอยู่บ้างมันเกิดขึ้นจากความคิดฟุ้งซ่านของตัวคุณเอง เป็นความไม่สบายใจของตัวคุณเองเพราะว่าศุกร์ดาวความรักก็ไปอยู่กับเสาร์ แต่ก็ยังโชคดีที่ศุกร์ก็ไปอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุทุกคู่ธาตุน้ำและอังคารคู่มิตร ภาพโดยรวมก็ถือว่าความรักยังไปได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้นสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่คุณนั้นจะมีคนมาชอบพอกัน มาถูกใจกันแต่เป็นการถูกใจอยู่บนพื้นฐานที่ความรักนั้นไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ถัดจากชาวลัคนาราศีพิจิกก็มาถึงชาวลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวพฤหัสของคุณนั้นก็ได้โคจรโยกหน้าลัคนาราศีและที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่เอ้ยไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยชาวลัคนาราศี ธนู นะครับต้องบอกว่าทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสนั้นต่างโยกหน้าลัคนาราศีของคุณและดาวอีก4ดวงก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินดาวพุธเจ้าเรือนการงานดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะบริวาร ดาวทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินทั้งสิ้น สรุปง่ายๆแล้วกันในสัปดาห์หน้าสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับมันเป็นสัปดาห์ที่ตัวของคุณเองนั้น จะต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลุยในเรื่องของการงานอย่างมาก ต้องลุยมันมีเรื่องที่ทำให้คุณเองนั้นต้องจัดการต้องลุย เพื่อให้เกิดความสำเร็จผลขึ้นมา และหนึ่งในสิ่งที่คุณจะต้องทำนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนู คืองานที่เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาอุ้มสมผู้หลักผู้ใหญ่เขาผลักดันมาให้ตามอิทธิพลของดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะที่ไปอยู่กับดาวพฤหัสเลย ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะอยากให้คุณรับผิดชอบงานบางอย่างซึ่งเขามองแล้วว่าคุณเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดและคุณน่าจะทำได้ดีที่สุดซึ่งมันก็ดีสำหรับคุณจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนู แต่ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณเองนั้นจะเหนื่อยไม่น้อยนะดาวไปอยู่ในเรือนการเงินหลายดวงก็จริงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณเองนั้นจะต้องจัดการกับสิ่งรอบๆข้างรอบๆตัวหลายๆอย่างในเรื่องของการงานและการเงิน ถึงแม้ว่าดาวการเงินไปดาวไปอยู่ในเรือนการเงินหลายดวงนั้นหมายความว่าคุณจะหาเงินหาทองได้เยอะแต่รายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางก็มีตลอดนะครับไม่ได้น้อยนะ วันจันทร์และวันอังคารถือเป็นวันแห่งความโชคดีในเรื่องของการงานอย่างมากไปดูเถอะจะมีการดีลงานดีๆเข้ามาในวันจันทร์และวันอังคาร จะมีความสำเร็จในเรื่องของงานหรือได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆที่ดีในวันอังคารหรือสิ่งที่คุณริเริ่มมาก่อนหน้านี้น่าจะขยับดีขึ้นจากวันจันทร์อังคารในสัปดาห์หน้าเลย วันพุธจะแฮปปี้เรื่องความรักอาจจะมีการติดต่อปฏิสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ พุธพฤหัสก็ชิลๆไปได้เรื่อยๆแต่วัน วันศุกร์อาจจะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดในเรื่องของงานเล็กน้อย เสาร์อาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้น ฉะนั้นภาพรวมๆตรงนี้ในสัปดาห์หน้านี้ถ้าเอากันแบบง่ายๆแล้วกันนะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภาไปอยู่กับดาวพฤหัส ชาวลัคนาราศีธนูจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก จากงานของคุณจากสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องล้วนแล้วแต่ทำให้คุณนั้นได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดี อธิบายความตรงนี้นะครับขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงว่าในสัปดาห์หน้านี้ การดีลงานต่างๆนะครับขอให้คุณได้รู้ไว้ว่า นะครับสิ่งที่คุณคุยด้วยมันมีโอกาสจะสำลิดผลได้ทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว คุณอย่าไปมองงานแค่งานที่ดีลกันช่วงสั้นๆงานที่ดีลกันแล้วหวังผลได้ในระยะยาวก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง ฉะนั้นถ้างานมันมีการดีลกันในลักษณะนี้ชาวธนูต้องใจเย็นนะครับอย่าไปมองที่ตัวเงินอย่างเดียวบางทีต้องมองผลประโยชน์ในระยะยาวๆไว้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาธนูมีทั้งสุขทั้งทุกข์เข้ามาในเรื่องของความรัก คนโสดจะมีคนมาชอบมาถูกใจมากมายหรือจะไม่โสดก็ตามเถอะจะมีคนมาชอบมาถูกใจมากมายก็ดาวความรักไปอยู่กับดาวทั้ง 3-4 ดวงอ่ะ ถูกไหมล่ะมันก็เนื้อหอมเป็นธรรมดาแต่ก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วยมันก็จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดขึ้นมาเหมือนกัน ก็พยายามนะครับชาวลัคนาราศีธนูพยายามบริหารอารมณ์ของตัวเองให้ดี นะครับจะได้ไม่จุกจิกกับเรื่องเหล่านี้ นะครับส่วนคนที่ยังโสดเมื่อกี้บอกไปแล้วจะมีคนมาชอบมาถูกใจมากมาย คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในความหมายของดาวพุธ ที่ไปอยู่ในเรือนการเงินก็หมายความว่าคู่ครองจะนำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้ แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองไว้นิดหนึ่งเพราะว่าธนูดาวที่ไปนำหน้าอยู่ 3-4 ดวงบางทีก็ทำให้เราจุกจิกหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ